ก็มาเที่ยวตลาดเย็นสุรินทร์นะ <coughs> ประมาณ6 โมงนะครับ ดวงอาทิตย์ก็จะลับ
ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้มาแต่2 วันน้องใส่ซ่อมไง
เคยมาเป็น 10-20 ปี
ก็เลยวันนี้เอารถยนต์มาพรุ่งนี้เช้าก็จะใส่รถยนต์
<coughs> ส่วนนี้จะไม่ค่อยมีนะ อากาศค่อนข้างร้อน ไก่บ้าน
ปลาส้มไหมคะ
จะได้วัดปลาส้ม ดูปลาส้ม ไก่บ้าน เหมือนเสราะเหมือนเสราะ
ใครจ่ายตังค์
ทางนี้ ปลา ต้องไปทางโน้นฮะ พวกกับข้าว มะฮูบ ตอนละเงีย
ไม่หยิบอันแรกหรอหวาน
โอนปลา มี
คนไม่ว่า
ตัวนิน หลุดมาตัวนึงปลาดุก
จ๋าแม่จ๋า
ตรงนี้จะ คนจะมาเดินเยอะคือโซนนี้ อากาศค่อนข้างร้อนหน่อย 20 ปีที่แล้วอยู่สุรินทร์ ถามว่าคึกคัก ก็ยังคึกคักอยู่ แต่บางร้านก็เงียบหายไปฮะ <coughs> จากระยะเวลาที่ เปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวไปหาพี่เหมือนครับ
อะไรครับถามได้เลือกได้ครับ เอาไหนครับ
3 อย่าง25จ้ะ แม่ไก่ แม่
รสส้มจืดมีจ้า
ไม่ไก่
ไส้กรอก ตรงนี้จะขายอาหาร ช่วงเย็นจะเยอะในโซนนี้ ลูกชิ้น สุรินทร์กับไส้กรอก ไก่ทอด คือความพิเศษคือตลาดตรงนี้ฮะ แบกระดิน น่ารักครับ
เอาแค่นี้ใช่ไหม
ก็สุดสี่แยกไฟแดง มีให้เดินไปทางนู้นอีกครับ
300-400นี่วันพันกว่าบาท ถามว่าหนูจะเหลือบอก
มีไปทางนู้นอีกครับ
ไม่ได้ไปหาเขาเลยมัวแต่นอนหลับ
ตรงนี้ของกินจะเยอะ
มันไม่ใช่วัน
ไปหาที่เหมือน ไปหรือเปล่าเนาะ
ไม่ใช่หรอกพี่มันทำให้หมูสินค้าเราเสียหายไง วันนั้นน่ะหมูยอ
ที่ไหนอะ
กินอะไรก็ไม่ได้หรอกคุณมันกินไม่หมดหรอกนะ
ผักเยอะ จะได้เจอพี่เหมือนไหมเนี่ย สวัสดีครับ พ่อออกมาไหม
พ่อกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านไหน กลับบ้านข้างในใช่ไหม โอ้มาแต่สองครั้งไม่ได้เจอเลย ไม่ได้เจอกัน10-20 ปีครับ
ถ้าหนูออกตลาดก็จะกลับบ้านเลย
โอ้โหเหงื่อแตกเหงื่อแตน เดินสวัสดีครับ
ครับผม
สบายดีเนาะ
หายหน้าหายนวล
โอ้หายหน้าไปหลายปีไปอยู่อุบล ไม่มาต้องหลายครั้งแล้วไม่เจอแก ต้องไปที่บ้านเนาะ
บ้านอยู่บ้าน
พี่จอยเป็นไงบ้างพี่จอย
เหมือนเดิมมันแหละ
สบายดีเนาะ
สบายดี
เออ
เหี่ยวเหี่ยวของเขาเหมือนเดิม
ดีแล้วแหละ
ต้องไปหาแกที่บ้านเลยพี่
ใช่
บางทีแกไม่ได้ออกแล้ว
โอ้เหงื่อแตก ให้
เหลือแกมาลงของเสร็จก็ให้เด็กน้อยมาย่างขายแกก็เข้าบ้านไป
นี่ครับ ขายมาเกือบ20 ปีแล้วครับ น่าจะ20 กว่าปีนะ เคยมาก็ไม่ได้มานานแล้วครับ ผมก็เองก็ จากกันไปนาน ตลาดสุรินทร์ เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆก่อน
ครับพี่ครับ
ไอเบียร์อยู่ตรงนั้น น่าจะสุดแค่นี้ ตลาดสุรินทร์แค่นี้ครับตลาดเย็น ไม่ได้เจอพี่เหมือนต้อง นั่งรถไป ครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูโซนตลาดไนท์ก็คือขายกลางคืนบ้างโซนนี้ในตลาดสดครับ ก็เดิน ไม่ห่างกันมาก ทะลุไปนี้ก็เป็นตลาดไนท์ อันนี้ก็เป็นตลาดเก่าแก่อีกตลาดหนึ่งเหมือนกัน ก๋วยเตี๋ยวเป็ด อันนี้มากดู ก็เงียบเดี๋ยว ไปตลาดไนท์ดีกว่าครับตลาดนี้ค่อนข้าง ขายข้าวอ่อน ผัดไทย ผัดไทยเจ้าเก่าครับ
ธรรมดามาทั้งหมด
ผ่านมา20 ปีแล้ว ไทยเจ้าเก่าเดี๋ยวไปดูตลาดในครับ ตลาดไหนจะเป็นฝั่งนู้นครับเลยไฟแดงไป ครับ อันนี้ฝั่งตลาดในครับ ตลาดไนท์สุรินทร์ ก็ดูอากาศร้อนฮะ อู้ยาวไปนู่น ฝรั่งกิมจู จากบุรีรัมย์
อันนี้ 9654
ปลาแซลมอน ลูกชิ้นหนึ่ง อากาศ เย็นดีครับ อากาศร้อนนี่อะไร เดี๋ยวเราจะเดินสุดไปนู่นนะครับ
เขากินข้าวเราก็ เออว่ะ ว่าหนูไม่ได้กินข้าวตอนเที่ยง
อันนี้หอยทอด <coughs> อันนี้น้ำมะพร้าว น่าจะสุด ก็สุดแล้วฮะ ฝั่งนี้ก็ของกินเยอะฮะ โจ๊ก
โม่น้อย มันโม่ตี
ร้อนหน่อยแค่นี้
ข้าวหมกไก่ทอดจ้า
ข้าวหมกไก่ อ้าวสุดแล้วครับ โอ้ไก่ทอด น่ากินมากครับ อันนี้ข้าวจี่ สุรินทร์นี่ก็มีข้าวจี่เหมือนกัน ลูกชิ้นนึ่ง สุดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปโซนนู้นอีกนะ ผ่าเทศบาลไปนู่น สุดแล้วครับ bye bye night โอ้ ไปนู่นเลยครับ